คุณคงรู้จัก Kung Fu Panda แต่อาจจะยังไม่ทราบถึงเรื่องราวของ Kung Fu Panda วันนี้ต้องเล่าจะพาคุณไปพบกับ 10 อันดับเรื่องราวของ Kung Fu Panda กันครับ อันดับที่ 10 Kung Fu Panda จอมยุทธพลิกล็อกช็อกยุทธภพ เป็นภาพยนตร์การ์ตูนแอนิเมชันแนวตลกบันเทิงคดีกำลังภายในออกฉายครั้งแรกในปี 2008 ผลิตโดย DreamWorks Animation และจัดจำหน่ายโดย Paramount Pictures กำกับโดยจอห์น สตีเฟนสัน และมาร์ค ออสบอร์น พากย์เสียงโดยแจ็ค แบล็กเป็นโป ดัสติน ฮอฟแมน เป็นชิฟู แองเจลิน่า โจลีเป็นไทลิส และแจ็คกี้ชานเป็นมังกี้ โดยภาพยนตร์จะย้อนไปในสมัยประเทศจีนโบราณที่เต็มไปด้วยประชากรสัตว์ที่สามารถพูดได้เหมือนมนุษย์ โดยในยุคนั้นจะมีจอมยุทธอยู่มากมาย และดำเนินเรื่องโดยแพนด้าตัวอ้วนใหญ่ที่มีชื่อว่าโป ผู้ที่คลั่งไคล้ในกังฟู และเขาถูกเลือกให้เป็นนักรบมังกรโดยบังเอิญ เพื่อรับมือกับจอมวายร้ายนามว่าไต้ลุง นักรบกังฟูที่หลบหนีออกจากคุกเพื่อแย่งชิงคัมภีร์มังกร อันดับที่ 9 ภาพยนตร์เรื่อง Kung Fu Panda ได้ถูกแต่งขึ้นโดยมิเชล ลาซาน หนึ่งในทีมงานบริหารของ DreamWorks ซึ่งในตอนแรกภาพยนตร์ถูกวางให้เป็นภาพยนตร์แนวล้อเลียน แต่ผู้กำกับสตีเฟนสันตัดสินใจให้เป็นแนวตลกกำลังภายใน โดยให้ตัวละครหลักมีบทบาทในการดำเนินเรื่องตามเรื่องราวของต้นฉบับ ซึ่งเป็นการเดินทางของวีรบุรุษคนหนึ่ง การทำแอนิเมชันของภาพยนตร์เรื่องนี้ ถือว่าซับซ้อนมากกว่าภาพยนตร์ของ DreamWorks ที่ผ่านมา โดยฮันส์ ซิมเมอร์ต้องเดินทางไปยังประเทศจีน เพื่อศึกษาวัฒนธรรม สถาปัตยกรรม ประวัติศาสตร์กังฟูของชาวจีน เพื่อรวบรวมมาสร้างเป็นภาพยนตร์ อันดับที่ 8 Kung Fu Panda จัดฉายรอบปฐมทัศน์ในสหรัฐอเมริกาเมื่อวันที่ 6 มิถุนายน ปี 2008 และทำรายได้ในวันเปิดตัวไปถึง 20.3 ล้านเหรียญสหรัฐ และรายได้ในสัปดาห์แรกอยู่ที่ 6.2 ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งขึ้นเป็นอันดับที่ 1 ของ Box Office จนกลายเป็นภาพยนตร์ที่เปิดตัวรายได้ดีที่สุดของ DreamWorks และเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันที่ทำรายได้สูงสุดในปีนั้น ภาพยนตร์ภาคต่อ Kung Fu Panda 2 ออกฉายเมื่อวันที่ 26 พฤษภาคม ปี 2011 พร้อมกับซีรีส์ทางโทรทัศน์ในตอนตำนานสถานโลกัน Kung Fu Panda 3 ออกฉายเมื่อวันที่ 29 มกราคม ปี 2016 และ Kung Fu Panda 4 มีกำหนดฉายในวันที่ 7 มีนาคม ปี 2024 เป็นการสานต่อเรื่องราวการผจญภัยของโป และการเผชิญหน้ากับศัตรูตัวใหม่ พร้อมกับการฝึกฝนเพื่อให้เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ อันดับที่ 7 ตัวละครสำคัญในภาพยนตร์ อาจารย์โปปิง หรือโป ชื่อแรกเกิดบัวน้อย เป็นตัวละครหลักของเรื่อง เขาเป็นแพนด้ายักษ์ที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านสันติ และเขาเป็นบุตรบุญธรรมของอาปิง ห่านผู้เป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยว ที่ได้รับคัดเลือกเป็นนักรบมังกร โดยอาจารย์อูกวย นอกจากนี้ยังได้เป็นหนึ่งในศิษย์ของอาจารย์ชิฟู ร่วมกับ 5 ผู้พิทักษ์ 2. ชิฟู เป็นปรมาจารย์ด้านกังฟูเจ้าสำนักปกครองวังหยก เป็นคนขรึมแต่มีมุกตลก ทำหน้าที่เป็นผู้สอนให้กับโป และเป็นนักรบกังฟูที่เก่งกาจที่สุดในทั่วแคว้น เขาเป็นอาจารย์ที่เข้มงวดกวดขัน ไม่อ่อนข้อให้ศิษย์พยายามเคี่ยวเข็ญให้ศิษย์ไปให้ถึงจุดสูงสุด ชิฟูมีความคิดเป็นจีนผสมฝรั่ง โดยเป็นอาจารย์ที่เคร่งขรึม มีคุณธรรมดูแลศิษย์ไม่ถือตัวเล่นกับศิษย์ให้เด็กสอนวิชาให้ ซึ่งแนวคิดของจีนจริงๆ จะผิดหลักการวางตนของขงจื้อ 3. อูกวย ปรมาจารย์อูกวย นักรบและผู้นำศาสนาจากหุบเขาแห่งความสงบ เขาอุทิศตนเพื่อปกป้องผู้ต่ำต้อยและอ่อนแอ และเขาได้ฝากตำนานกังฟูไว้กับชิฟูโปและเหล่าห้าผู้พิทักษ์ อาจารย์พยัคฆ์ อาจารย์พยัคฆ์คือผู้ที่แข็งแกร่งและกล้าหาญที่สุดใน5ผู้พิทักษ์ เธอมีความแข็งแกร่งทั้งฟันและเขี้ยวเหล็กที่ภายนอกดูอบอุ่น และเธอมีความเห็นอกเห็นใจคนอื่น อาจารย์อสรพิษ อาจารย์อสรพิษเป็นเหมือนแม่ไก่ของกลุ่ม มีความอ่อนโยน แต่เป็นนักรบที่มีความว่องไว และสามารถขู่ศัตรูให้กลัวได้ อาจารย์วานอนเป็นคนขี้เล่นและยากจะคาดเดา มีความซุกซนร่าเริงกระตือรือร้น ชอบปล่อยมุกตลกๆ เป็นกันเอง และมีความสามารถในเชิงยุทธอันเฉียบแหลม แต่เขาก็มีความดุร้ายพอๆกับความตลก อาจารย์กะเรียน เป็นนักปฏิบัตินิยมของกลุ่ม เขาพยายามหลีกเลี่ยงการต่อสู้มากที่สุด แต่หากหลีกเลี่ยงไม่ได้ อาจารย์กะเรียนจะทำทุกอย่างเพื่อชัยชนะ อาจารย์ตั๊กแตน เขามีขนาดลำตัวที่เล็กที่สุดในกลุ่ม แต่มีความแข็งแกร่งและความว่องไว รวดเร็ว มีความเกรี้ยวกราด และพร้อมลุยหากโดนดูถูก อันดับที่ 6 ภาพยนตร์ภาคต่างๆของ Kung Fu Panda ภาพยนตร์ Kung Fu Panda ในปี 2008 จอมยุทธพลิกล็อก ช็อคยุทธภพ ออกฉายในปี 2008 2. Kung Fu Panda 2 ออกฉายในปี 2011 3. Kung Fu Panda 3 ออกฉายในปี 2016 และ 4. Kung Fu Panda 4 ออกฉายในปี 2024 ซีรีส์ทางโทรทัศน์ Kung Fu Panda ตำนานสถานโลกัน ออกฉายในปี 2011 เป็นซีรีส์แอนิเมชันทางโทรทัศน์ครั้งแรก ออกอากาศเมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายน ปี 2554 และได้ถูกนำมาฉายในประเทศไทย ทางไทยทีวีสีช่อง 7 ภาพยนตร์สั้น 1. ความลับของ 5 ผู้พิทักษ์ ฉายเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน ปี 2008 ความยาว 24 นาที 2. Kung Fu Panda ภาคพิเศษวันหยุด ออกฉายเมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน ปี 2010 ก่อน Kung Fu Panda 2 เข้าฉาย ความยาว 21 นาที 3. Kung Fu Panda ความลับของปรมาจารย์กงเหมิน ออกฉายเมื่อวันที่ 13 ธันวาคม ปี 2011 เป็นเรื่องราวของปรมาจารย์แห่งนครกงเหมิน ได้แก่อาจารย์แรดสายฟ้า อาจารย์วัว และอาจารย์จระเข้ ซึ่งมีอาจารย์อุกวยจากภาคแรกด้วย 4. Kung Fu Panda การรวมตัวของเหล่าผู้พิทักษ์ออกฉายเมื่อวันที่ 5 มกราคมในปี 2016 ในสหรัฐอเมริกา เล่าถึงการรวมตัวของ 5 ผู้พิทักษ์และแรงจูงใจที่ทำให้โปรักกังฟู 6. Panda Pass ในปี 2016 เป็นตอนพิเศษที่ถูกตัดออกจาก Kung Fu Panda 3 อันดับที่ 5 นางพยัคฆ์และไต้ลุง นางพยัคฆ์หรือไทลิสหนึ่งใน 5 ผู้พิทักษ์และไต้ลุงดาวร้ายสุดแข็งแกร่งที่หมายปองคัมภีร์มังกร ตัวละครทั้งสองตัวได้ถูกออกแบบมาจากเสือสองสายพันธุ์ที่มีสถานะถูกคุกคามและใกล้สูญพันธุ์ โดยไทลิสเป็นเสือโคร่งจีนใต้ South China Tiger หรือเสือโคร่งเซียเหมินซึ่งจัดเป็นหนึ่งใน 6 สายพันธุ์ของเสือโคร่งที่ยังมีชีวิตอยู่จาก 5 สายพันธุ์ได้แก่เสือโคร่งไซบีเรีย เสือโคร่งเบงกอล เสือโคร่งมาลายู และเสือโคร่งสุมาตรา ปัจจุบันเสือโคร่งจีนใต้มีสถานะเข้าขั้นวิกฤต โดยพบครั้งสุดท้ายเมื่อปี 2507 และคาดว่ามีเหลืออยู่ราว 30 ตัวในป่าธรรมชาติ และที่อยู่ในสวนสัตว์ในประเทศจีนอีก 60 ตัวเท่านั้น ส่วนไต้ลุงเป็นเสือดาวหิมะหรือ Snow Leopard ซึ่งในอดีตเสือดาวหิมะมักถูกล่าเพื่อนำมาทำเป็นเสื้อผ้าขนสัตว์จำนวนมาก แต่เมื่อปี 2017 IUCN ได้จัดให้เสือดาวหิมะมีสถานะใกล้สูญพันธุ์ จึงมีการรณรงค์ห้ามล่าเสือดาวหิมะ อันดับที่ 4 คัมภีร์มังกร คัมภีร์มังกรเป็นคัมภีร์ที่ว่างเปล่าไร้ตัวอักษรไร้คำบรรยายใดๆ แต่แฝงปรัชญาเอาไว้คือความว่างที่เป็นเคล็ดลับสุดยอดวิชา การปฏิบัติแนวเซน เป็นการเข้าถึงคัมภีร์มังกร นั้นเป็นสิ่งที่ผู้ฝึกต้องกระทำด้วยตัวเอง ไม่มีใครสามารถสอนหรือทำแทนกันได้ โดยโปสามารถเข้าถึงพลังของคัมภีร์มังกรได้ จากการที่เขาทราบว่าพลังนั้นซุกซ่อนอยู่ในตัวเขาเอง ไม่จำเป็นต้องไปแสวงหาหรือเป็นคนอื่น ในการเอาชนะไต้ลุง จึงไม่ได้ใช้วิชากังฟู แต่ด้วยตัวตนของเขา อันดับที่ 3 ศิษย์2คนสำคัญที่ต้องต่อสู้กันเอง ศิษย์คนแรกของชิฟูคือไต้ลุง โดยอาจารย์ชิฟูนั้นได้ทุ่มเททุกอย่างเพื่อฝึกสอนกังฟูให้กับไต้ลุง หมายผลักดันศิษย์ผู้นี้ให้เป็นศิษย์เอก และเป็นนักรบมังกรในตำนาน ศิษย์คนที่2คือโป ชิฟูได้โปมาเป็นศิษย์โดยบังเอิญ และในตอนแรกชิฟูก็ไม่ชอบโปเอาเสียเลย แต่หลังจากนั้นชิฟูก็ได้ถ่ายทอดวิชาให้โป โดยใช้ให้โปแย่งอาหาร นั่นเป็นการสอดแทรกวิชากังฟู ความไวและความรวดเร็ว จนโปสามารถแย่งอาหารได้สำเร็จ และได้วิชากังฟูไปด้วย ต่อจากนั้นไต้ลุงที่ถูกขังไว้ ได้แหกคุก และต้องการช่วงชิงคัมภีร์มังกร ที่ล่ำลือกันว่าเป็นสุดยอดเคล็ดลับวิชาสูงสุด ถ้าใครได้ครอบครองจะเป็นหนึ่งในปัตตภีจึงเป็นเหตุที่ทำให้โปและไต้ลุงได้มาสู้กัน จนสุดท้ายโปก็เอาชนะไต้ลุงได้ โดยในการต่อสู้ไต้ลุงพยายามสกัดจุดโปเหมือนทำกับผู้พิทักษ์ทั้ง5แต่ไม่เป็นผลเพราะไขมันของโปหนาเกินไป กว่าที่เขาจะสกัดจุดได้ และเมื่อไต้ลุงรวบรวมพลังทั้งหมด กระแทกไปที่ร่างโป แต่โปกลับใช้ไขมันสะท้อนพลังกลับทำให้ไต้ลุงกระเด็น ยิ่งเขาออกแรงเท่าไหร่ดูเหมือนแรงนั้นจะสะท้อนกลับมาทำร้ายเขามากเท่านั้น อันดับที่ 2 ในภาพยนตร์เรื่อง Kung Fu Panda ได้สอดแทรกแนวคิดและปรัชญาเอาไว้ จิตที่พร้อมจะเรียนรู้คือครูที่แท้จริง Kung Fu Panda การดำเนินเรื่องทั้ง 3 ภาคที่ผ่านมาจะมีการสอดแทรกแนวคิดและปรัชญาของขงจื้อและเต๋าตลอดทั้งเรื่อง โดยเล่าผ่านตัวละครเอกชื่อโปหมีแพนด้าผ่านทางคำพูดและพฤติกรรมของตัวละครทำให้ทราบความหมายหรือสิ่งที่ผู้แต่งต้องการจะสื่อผ่านภาพยนตร์เรื่องนี้ โดยผู้ชมจะได้แนวคิดที่นำมาปรับใช้ในชีวิต เช่นการค้นหาตัวเองว่ามีความสามารถหรือถนัดอะไร และทำสิ่งไหนได้ดีก็จงทำสิ่งนั้น โดยไม่ต้องพยายามไปเป็นเหมือนคนอื่น อันดับที่ 1 Kung Fu Panda ภาค 4 หลังจากการผจญภัยที่ปราบเหล่าวายร้ายระดับโลกมาถึง 3 ครั้ง ด้วยความกล้าหาญและทักษะศิลปะการต่อสู้ของโป นักรบมังกร ในภาคนี้เขาได้รับการทาบทามให้เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณแห่งหุบเขาสันติ และต้องค้นหานักรบมังกรคนใหม่ก่อนที่เขาจะเข้ารับตำแหน่งใหม่ที่สูงขึ้น ซึ่งซ้ำร้ายไปกว่านั้นยังมีวายร้ายอย่างเจ้ากิ้งก่า เดอะคาเมเลียน เป็นวายร้ายจอมเจ้าเล่ห์และทรงพลัง เป็นกิ้งก่าที่สามารถเปลี่ยนร่างเป็นสัตว์ชนิดไหนก็ได้ ไม่ว่าจะตัวใหญ่บิ๊กหรือตัวเล็กกระจิ๋วหลิวก็ตาม เดอะคาเมเลียน มีพลังในการเรียกเหล่าวายร้ายทุกตัวที่โปเคยกำจัดไปสู่ดินแดนแห่งจิตวิญญาณให้กลับมาอีกครั้ง ดังนั้นโปจึงต้องการความช่วยเหลือ และเขาได้พบกับเจินจิ้งจอก ซึ่งมีฝีมืออย่างยิ่ง และเพื่อปกป้องหุบเขาสันติ คู่หูนี้จะต้องร่วมงานกัน และโปจะได้ค้นพบว่าฮีโร่อาจถูกค้นพบได้ในสถานที่ที่คาดไม่ถึง
เป็นยังไงกันบ้างครับกับ 10 อันดับเรื่องราวของ
Kung Fu Panda
ที่วันนี้เรานำมาเล่าให้ฟัง ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้รับฟังเรื่องราวสนุกๆที่เราจะนำมาเล่าให้ฟังกันอีก และเป็นกำลังใจให้กับช่องเราได้ทำคลิปแบบนี้ออกมาอีกเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ Tong Lao Channel ขอการสนับสนุนจากท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบคลิปความรู้ฟังสนุกของช่อง Tong Lao Channel อย่าลืมมาสนับสนุนพวกเราแบบรายเดือนกันด้วยนะครับ ทางช่องทาง YouTube Membership เพียงเดือนละ 80 บาทเท่านั้นเองครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปดีๆต่อๆไป ถ้าอยากสนับสนุนพวกเราก็สมัครเลยครับ